สภาพหม่ำกับสภาพของเท่งโหน่งนี่คนละแบบกัน
คนละแบบ
คุณหม่ำจะเป็นคนขยันงาน ดูแลงานแล้วเท่งโหน่งล่ะ
โอ้
ยไอ้พูดค่ะ
ไฟแต่เรื่องหืน
อ่ะสนามแข่งขันของเราตรงนี้สนับสนุนโดยโซดาสิงค์ค่ะ
มาพร้อมเกมของเราอะไรดีเนี่ย
โอ้นี่
เลยจะมาดึงเนี่ยใส่อะไรกันมาอย่างเต็มที่เลย
บอกว่าเกมวันนี้อึดอัดมากค่ะ
ครับผม
ช่วงล่างนี่หายใจไม่ค่อยออกเลยค่ะ
นี่แค่จะไม่ออกนะ
ค่ะ
ของผมคล้ายๆอะไรมันเบียดกันอยู่เงี้ย
เพื่อความสุขของท่านผู้ชม เกมของเราวันนี้เป็นเกมเหาะเหินเดินอากาศ
สบายสบาย
ใครเหาะขึ้นไปแล้วแพ้ นะ
เหาะถ้าเหาะแล้วไม่ดี
เหาะแล้วไม่ดีแน่นอนคือหมายความว่าเดี๋ยวเราจับคู่เสร็จใช่ไหมก็จะมีคู่2คน2คนและที่เหลือก็เป็น3คนแบ่งคู่กันเสร็จปุ๊บเนี่ยส่งตัวแทนมาในทีมหนึ่งก็เล่นกันเล่นคำเช่นว่าอะไรขึ้นต้นด้วยคำว่าสีขาวสีดำอะไรเงี้ยแล้วก็ผลัดกันเล่นไทยไปไทยมาภายใน3วินาทีคิดไม่ออกปุ๊บเนี่ยโดนเหาะครั้งที่1ครึ่งทางปื๊ด
ไม่ ขึ้นไป
แล้วค้างอยู่อย่างนั้นแหละถ้าผิดอีกนะก็เหาะขึ้นไปครั้งสุดท้ายแพ้แล้วโดนทำโทษด้วยเลือกคู่ดีๆเลือกเลยครับไปเลย
ไปเลย
นี่มีสาวมาเลือก2คนเลยนะ
ครับเลือก2คนเลยเดี๋ยวนี้จะพาใหม่กับนุ้ยขึ้นสวรรค์พร้อมๆกันเลย
หนูไม่อยากขึ้นสวรรค์กับพี่หม่ำอยู่ขอไปหาพี่หน่องดีกว่า
โอ้ย
น้องว่าน้องไปปักกี้ดีกว่า
มานี่เหรอ
เหมือนซื้อหมามาแล้วมาปล่อยกลางทางเลย
ไม่เป็นไรไม่มีใครเรียกผม
ไอ้บ้า ไม่มีใครเลือกเขาจะเลือกกลับ
นี่พวกเดียวกันนะ
ดูนี่ดูนี่
ตกลงเป็น3นุ้ยเป็น3คนใครเล่นก่อน
ผมเลย
เลือกคู่แข่ง
อ้วนอ้วนได้เลยเหยิน
เอานะฮะผมจะถามผลัดกันตอบมีอะไรบ้างครับที่ สีดำ
ผมผ่านคิ้ว ไอ้เขา
ตะตุ่มด้าน
เอาตะตุ่มด้าน
ได้
ขวัญดำขี้มูกดำควายวัดดำขี้หูดำขี้มูกดำไม่มีขี้หูดำไม่มี
อะไร ได้อยู่
เขาควายควายงูแสงอาทิตย์
เฮ้ยงูแสงอาทิตย์สีเหลืองงูถูกไฟเผา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
งูถูกไฟเผามันไม่ดำเหตุ มันต้องดำ
หมดเวลาแล้ว
ทำไมไม่เอาเฉากงเฉาก๊วย
มันนึกไม่ออก
ขึ้นไปโอ้ย โอเค
โอ้โหสุดแล้ว นี่ครั้งแรกเหรอ
ครั้งที่หนึ่งสองครั้งแพ้
วาย
ไข่ทำอะไรอร่อยครับไป
ไข่เจียว
ไข่ต้ม
ไข่ทอด
ไข่ตุ๋นยาจีน
เร็วเร็ว
ไข่กวน
ไข่ข้าว
ไข่ลูกเขย
ไข่เจียวจ้า
ไข่เจียวไปแล้วไข่เจียวไปแล้ว
ไข่หวาน
ไข่ลูกเขย
ไปแล้วไปแล้ว
ไข่คนไข่คน
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ไปแล้วโอเค ครั้งนี้ใครแพ้แพ้เลยนะครับกระเป๋าพี่ตั๊ก
กระเป๋าแต่งหน้ากระเป๋าแต่งหน้า
โอ้ย
ในนั้นมีอะไรบ้างครับ
เครื่องลิปสติก
กระเป๋าเก็บตังค์
โทรศัพท์
สองเครื่อง ได้ไงที่ดึงจมูก แหนบ แหนบเรื่องแหนบ
ที่บอกที่ดึงจมูกไม่มีคำว่าแหนบ
แหนบใคร
ไม่แหนบเขาจะเป็นอย่างอื่นจมูกต่างหากได้
เร็ว
เหมือนกรรมการเข้าห้างฝั่งนู้น กระเป๋าสิผม
ได้
กระเป๋าตังค์พี่หนุ่ยลืมไว้
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
หนึ่งสอง
จะได้ให้ชู้
กางเกงใน กระเป๋าพี่ใหญ่มากเลย
กระเป๋าพี่พกกางเกงในด้วยเหรอ
ไม่รู้
แสดงว่ารถติดปั๊บแตกเสร็จแล้ว
ไปต่างจังหวัดไทยหนังไทยละครก็ต้องพูดเผื่อไว้เดินไปนะครับแพ้ครับแท่งครับ
โอ้ยพอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
มาทำโทษใช่ไหม
ได้ครับ
งั้นขอขึ้นอีกนิดนึง
เฮ้ย
แล้วแต่
โอ้ยจะมาแล้วแต่
ขึ้นไปขึ้นไป
พอแล้วพอแล้ว
ขึ้นอีก
สูง
อีก
แล้วแต่เขาสั่ง
โอเคนะ สั่งมาเดี๋ยว ตัง
เอาลงอีกหน่อยนึง เห็นไหมล่ะก็ไม่ได้ดื้อไม่ได้อะไรเลย
ลงแล้วครั้งที่สองคุณกายพร้อมมีอะไรอยู่ในตู้เย็น
แอปเปิ้ล
พริก
กุ้ง
โยเกิร์ต
ชีส อะไรหนึ่ง สอง
โอ้ยโดนแล้ว ไปแล้วโอเคเอาละไปแล้วเรียบร้อยอ้าวไปต่อไป พร้อม
ครับ
อวัยวะภายในร่างกายมีอะไรบ้างครับ
ข้างในข้างใน
ตับ
ไส้
เส้นเลือด
เส้นเลือดกระดูก
เร็ว
หนึ่ง สอง อะไรเยอะ โอ้ยอันนี้แย่
จกไทยทาน
สุดท้ายแล้วนะครับได้มาแล้วหนึ่งอะไรที่ขึ้นต้นด้วยคำว่านอหนูไม่ไก่กอไก่นักอะไร
นักแสดง
นักเพลง
นักเรียน
นักศึกษา
แล้วดีแล้วดีแล้ว
นักมวย
นักฟิสิกส์
นัก ขึ้นแล้วครับครั้งที่หนึ่งขึ้นปั๊บ เอาเดิมหน่อยเอาเดิมหน่อยได้
แกล้งอะไรอยู่คะ
ไม่ได้แกล้งหยอกมาโอ๊ย โอ้ยจะมาหัวเราะพากูด้วย
เอาเล่นเกมเล่นเกมเอาของปกติของธรรมชาติเลยอะไรอยู่บนฟ้า
อะไรอยู่บนฟ้า
ดาวเมฆท้องฟ้า
อากาศ ท้องฟ้ามันก็ท้องฟ้า
ท้องฟ้าถูกแล้วไง
ให้เขาได้ทีเดียวได้ทีเดียว
อากาศ
ฝน
เครื่องบิน
เครื่องบินมันเป็นบางครั้งที่ขึ้น
แต่มันมีได้
เทวดา
ไอพ่น
พระอินทร์
นางฟ้า
มัมอพอลโล
ว่าว
ได้
เชือกผูกว่าว
ถือว่าวถือว่าว
ถือว่ายังหมดว่าวไม่เอาหมดว่าวจบไปแล้ว
เชือกมันอยู่ที่
หนึ่ง
อะไร
เร็ว
อะไรจุลินใจแสงกุต้า
แล้ว3 วิ
ถือว่าตัด
3 วิ 3 วิ
ไม่ทันไม่ทันไม่
เดิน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 
พี่ไม่เคยเล่นกับโหน่งแบบนี้นะ โหน่งเล่นกับเท่งได้
ผิดยอมรับผิดดิพี่
ไม่ใช่ยอมรับผิดเล่นกับเท่งได้
โอ้ยมึงจะเถียงทำไมเนี่ย เลือดกูไม่เดินแล้วเนี่ย
พี่เป็นตลกดาวค้างฟ้าโหน่ง
ขึ้นมาคุยกันขึ้นมาคุยกัน
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
โอ้ยยากยาก
จระเข้
ตะกรวด
ตะภาพน้ำ
ไปเรื่อยได้
กบ
เขียดตะปาด
แมวน้ำ
เขียดอีโม่
โอ้ยเขียดเหมือนกันเลย
ไม่มีดิ
กลุ่มเขียดไม่เอากลุ่มเขียดได้
มันมีหลายเขียดอ่ะ
ทะเลเยอะที่ไปเที่ยวในทะเล
ปลาปากกระเป้าบก
มีด้วยเหรอปลากระเป้า
เอาไว้
ผมเกิดมาท้องพ่อทำไมไม่เคยเห็นปลาปลากระเป้าบกเลย เอาเป็นว่าไม่ใช่ผมไม่รู้แล้วผมโง่แล้วกัน ปลาปลากระเป้าบกเป็นไงฮะ
โหน่งโหน่งโอ้ยไม่เอาโหน่งเจ็บโหน่ง
แต่ไม่รู้ว่าแพ้แล้วแพ้แล้ว
พี่มึนหัวมากโหน่ง
เอาหม่ำขึ้นเท่งลงหม่ำขึ้นแล้วครับขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
เอาเลยโหน่ง
เอาแล้ว
เอาเลย
มันดิ้นนะ
ตามสบาย ไอ้โหน่ง เวลามันแตกอะมันไม่ได้แตกลงข้างล่างมันแตกไปทั่วสารทิศ มันก็กระเด็นไป ไอ้โหน่ง กูขอสาบานต่อหน้าไฟตรงนี้ วันนี้มึงตาย เอาเลยสไปเดอร์แมน เอาลงเอาลง
เอาลงเอาลง
พอแล้ว พอแล้วเอาลงเอาลงเอาลงเฮ้ย เอาลงเอาลงพอแล้ว
เทคนะไม่เกี่ยวกันนะ
พอแล้ว เอาลงเอาลงเฮ้ย
สีน้ำเงินรวมความแล้ว
มึงตาย
รอดแล้วรอดแล้ว
อ้าวสีน้ำเงินได้ไป2 ครั้งค่ะ
สองครั้งนะครับ มาใครก่อนหมายเลือกใครครับ
พี่ค่ะ
มาพี่ตุ๊กกี้มาใส่เลยพร้อมครั้งที่หนึ่งนะฮะสีชมพู
ค่ะ
คู่ผัวตัวเมียไม่เกี่ยวแต่เป็นคู่ที่มันเป็นคู่ธรรมชาติเลยอะไรมันเป็นคู่ครับไป
ตะเกียบ
ถูกต้อง
รองเท้าตะตุ่มก้น นม เร็วเร็วเขาถุงเท้า
ไปแล้ว ไปแล้วเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
ว้าวกี่คน ผลไม้ขึ้นต้นด้วยคำว่ามะ
มะม่วงมะพร้าวมะกรูดมะนาวมะม่วง
ไป อ้าวใหม่ขึ้นแล้วครับโดนไปประกบคู่ปั๊บเอาละมาเรียบร้อยเลย ตัดสินสุดท้าย
ค่ะ
ใครจะได้มา
พี่เท่งฉี่จะแตกแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้โดนทำโทษไปทำโทษเขาทำไม
พี่เท่ง
เดี๋ยวไปถึงเวลา
ไม่มีแล้วไปแล้วไปแล้ว
จังหวัดอะไรที่มีคำว่าบุรี
บุรีรัมย์ ลพบุรี นนทบุรีปราจีนบุรี
ผวาไปหมดแล้วใหม่เร็วเร็ว
ปทุมเอ้ย
ปทุมบุรีครับปทุมบุรี
ปทุมบุรี
ปทุมบุรีไม่มีไม่โดน อีกแล้ว
พี่เท่งนะ
ทำไมมันเที่ยวอะไรกันอยู่เนี่ยโฟ
ครั้งที่หนึ่งนะน้องใหม่ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แพ้ไปครั้งแล้วนะ
ต่อไปเวลาที่ทุกท่านรอคอย
คือ
น้อง
เอาแล้ว
<laughs>
มันก็กระเด็นไป กูขอสาบานวันนี้มึงตาย เฮ้ยคราที่นั้น ให้มัน ขึ้นมา จะบัญชีว่าให้วอดวาย ในตรงนี้ มึงตายแน่ไอ้โหนง มึงต้องสิ้นชีวีณบัดนี้กูจะลงทันณบัดโดนลา
มึงต้องตายวายชีวีเป็นผีแพ้พ่าย มือกูจะฆ่า
สองโอเค
ขึ้นต้นด้วยคำว่า ทุ เรียนทุโอ้ทุ
ธุรการ
ทุ
ไอ้นองนองนองนี่มันโดน
โอ้แล้วไปใกล้มือเพื่อน อะไรอ่ะ โอ้ พี่กูมีแล้ว
ดูแล้วอยู่ข้างหลังแล้ว อยู่ข้างหลังแล้วอยู่ข้างหลังแล้ว อยู่ในก้นด้วยอยู่ในก้นแล้ว
ยอมแล้ว ยอมแล้ว ไอ้มัมมึงเจอกู
ไม่เอาไม่
ครับ มาโลกนี้มีผีอะไรบ้างครับ ไปน้อง
ผีตาบอ
ผีปอบ
ผีเป็ด
ผีกระสือ
ผีหัวขาด
ผีผ้าห่ม
ผีก๋วยเตี๋ยว
ผีก๋วยเตี๋ยวไม่มีพี่ บ้าเหรอ
เร็ว
ผีทะเล
ผีกระหัง
ผี
เร็วเร็ว
ผี
ลง
ไม่เอาพี่ไม่เอา
อะไรนะ
ไม่แล้ว
กูขอร้องมึงเหมือนมึงนี่แหละ
ไม่เอาแล้ว
พี่แกล้งเหรอ โดงพี่แกล้งเหรอเนี่ย
ไม่มีเสียงแล้วแท่งไม่มีเสียงแล้ว
อย่าเล่น
ไอ้แจ้งรู้ เอาลง โอเคโอเคเอามาสีชมพูครั้งที่สอง
ไม่ได้ค่ะ
แพ้ฟาวไปเลยเพราะว่าของกายคุณเท่งสีน้ำเงินนี่ตั้งไว้ถึง2ครั้งเลยเอามาสีแดงนะครับ
พี่เท่งฮะโอ้โห
ไม่เอายี่ห้อมีรถอะไรบ้างครับอยู่บนถนน
มอเตอร์ไซค์
รถบัส
รถพ่วง
รถไฟ
รถติด
รถติดไม่ได้เป็นอาการ
รถแข่ง
ได้ได้เปล่ารถอะไร
รถแข่งเรือรถแข่ง
ไม่ทัน
โอ้กูทำ
ปืน
เอาเบาๆไปก่อน
โอ้ย ไม่เอาไม่เอาคุณไม่แก้
อะไรหนู
คุณไม่จ๋าไม่แก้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 โอ้ย
พร้อมอาหารอะไรที่ราดข้าวกินได้
พะแนงราดข้าว
ไข่ดาวราดข้าว
พะโล้ราดข้าว
ไข่เจียวราดข้าว
ผัดหน่อไม้ราดข้าว
ไข่ต้มราดข้าว
ผัดพริกแกงหมูราดข้าว
แล้วข้าวราดพริกแกง
ไม่ได้
น้ำพริกราดข้าว เอาอีกแล้ว
เอาแล้ว
น้ำพริกราดข้าวนี่เลย
เอาเดิน
พอใหม่ไม่เอามาแล้วจ้ามาจ้า
มาพร้อมสีแดงครั้งที่สองมีคำว่าศาสตร์อะไรบ้างครับไป
ไสยศาสตร์
สังคมศาสตร์
กายศาสตร์
ได้ กาย
ไอ้ศาสตร์
ไม่มีเร็วเร็วเร็วหมดเวลา เร็ว เร็วอ้าวหมดเวลาเลย หมดเลยหมดเลยหมดเลยไป
มันเรียนที่ไหน
อะไรที่มันแตกได้ครับ
ขวด
เร็ว เร็ว
ไอ้ลูกเนี้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
เรื่องที่มันแตกเยอะแยะเลยโง่กินเลยศาสตร์
อย่าไปซ้ำเติมเขาโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
พี่เท่งพี่หน่งสบายดีเหรอพี่
สัตว์ที่อยู่ในป่า
เสือโคร่ง
งู
งูสิง
ได้ ยังอยู่ได้
แมงป่อง
งูเขียว
ได้หมดได้หมดใหม่เร็ว
ตัวเงินตัวทอง
ได้
กิ้งกือภูเขา
กิ้งก่า
ได้
กบภูเขา
อีกัวน่า
แตน
ต่อหัวเสือ
ต่อหัวหมา
แต่คุณตอบพอแล้ว
แมว
แมวอ้าวแมวป่าได้เร็วเร็วเร็ว
แมวป่า
แมวป่าบอกไปแล้วก็คือแมวป่านี่แหละ
เสียค่ะ
อะไรรู้เปล่า
มันทำแล้วมันไม่ได้คิดเลยนี่ฮะ ตายเลยโง่เปิดเผยเลยเรา
ตายแล้ว
อะไรที่ลอยน้ำได้
สบู่
ได้
พลาสติก
เป็ดอะค่ะเป็ดเด็กเล่นอะ
ได้
เป็ดตัวจริงก็ลอย
โอเคได้
นกกระยาง
เร็วความเร็วเดี๋ยวแพ้เร็ว
ไม่ขอคุกเข่า เว้าวอนเอาเลย
สรุปคะแนนนะคะทีมสีแดงทำได้2 ครั้งค่ะ
2 ครั้ง ตกลงได้คะแนนทั้งคู่เลย
ได้คะแนนหมดเลยคุณหนุ่ยมี1 คะแนน
1 คะแนน
คุณใหม่นะคะ0 คะแนนและคุณกาย1 คะแนนค่ะ
1 คะแนน